ศีลหรือ พระวินัยเห็นไหมคะจนวันที่พระพุทธเจ้าตายสุภัททผู้เฒ่ารู้เหตุของพระพุทธเจ้าตายดีใจโอ้ยมันตายตายโดนแล้วจักมันอยู่เหตุอีสัง แม่ดีใจสุภัททะอุ้ยกลิ้งดีใจมากเลยดีใจที่พระพุทธเจ้าตาย เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะเห็นอย่างนั้นแล้วรู้สึกสลดใจว่านี่ขนาดพระพุทธเจ้าตายยังไม่ถึงเจ็ดวันนะพระสงฆ์ยังขนาดนี้นะเออแล้วถ้าเดือนหนึ่งล่ะมันจะเป็นยังไงถ้าปีหนึ่งมันจะเป็นยังไงไม่ใช่มันจะอิเล็กเขขะไปเหรอท่านก็เลยได้มีการรวบรวมสังคายนาโดยมีพระอานนท์มาร่วมในการสังคายนาครั้งที่หนึ่งเพื่อที่จะรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นให้เป็นหมวดหมู่หลังจากที่ไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วทุกคนจะต้องยึดถือพระธรรมและวินัยนี้ในการสอนตนเองเห็นไหมคะอ่าเพราะเราไม่มีศาสดาองค์ที่สองเราไม่มีศาสดาองค์ที่สามเรามีแค่องค์เดียวนั่นเองนั่นก็คือธรรมและวินัยนั่นเองนะคะมันก็เลยเกิดแบบนั้นขึ้นมาทีนี้เรามาดูความงามวัตถุประสงค์ของรายวิชา นะคะในบริบทของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นยังไงวิเคราะห์ความสัมพันธ์ความงามในศีลธรรมเอาถ่ายรูปตรงนี้ไว้นะคะแล้วไปอธิบายตามโจทย์มีอยู่ทั้งหมดสี่โจทย์เป็นอย่างไรนะคะวิเคราะห์สัมพันธ์เป็นอย่างไรประยุกต์สุนทรียะเป็นอย่างไรสร้างทัศนคติที่ดีต่อ ศิลปวัฒนธรรมเป็นอย่างไรอย่าลืมว่าทีนี้ เอ ไอ นี่ช่วยเราไม่ได้นะมันอาจจะช่วยเธออธิบายได้แต่อาจารย์รู้ว่าเธอไม่ได้อธิบายเองดังนั้นเธอจะต้องพิมพ์เองและอธิบายเองตามนัยยะของอาจารย์ yasothara เพราะเวลาเธอไปถาม เอ ไอ เอ ไอ มันก็ทำของมันออกมาใช่ไหมแต่อาจารย์ yasothara พูดแบบนี้ ซึ่งอาจารย์ yasothara รู้ดีเพราะจะต้องเป็นคนตรวจเนื้อหาเอ้าอันนี้ฉันไม่ได้พูดเนี่ยอันนี้ เอ ไอ มันพูดนี่หว่าใช่ไหมถูกต้องไหมคะดังนั้นเธอจะไปโยนปึ้งลงให้ เอ ไอ มันมาทำให้เธอน่ะจะมาหากินง่ายๆไม่ได้แล้วนะคะอ่าไม่ได้เนาะอ่าทีนี้เรามาดูความงามนะคะเรามาดูความงามสถาปัตยกรรมที่พุทธคยาต่างๆที่เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และมันก็เคยทรุดโทรมลงมาก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในยุคหลังๆหลังๆขึ้นมาจนมาถึงปัจจุบันและในปัจจุบันคนทั่วโลกก็ได้เดินทางไปเพื่อสักการะบูชาตลอดทั้งวันทั้งคืนจนกลายเป็นสมบัติทางพระพุทธศาสนาซึ่งแต่เดิมเคยเป็นที่พำนักของศาสนาพราหมณ์มาก่อนแล้วก็ พราหมณ์ก็เคยมาอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นท่านพระธรรมปาละก็เลยได้รื้อฟื้นแล้วก็ได้ขนทองคำ ไปหลายสิบเกวียนจากประเทศศรีลังกาเพื่อที่จะมาซื้อดินตรงนี้ค่ะซื้อดินแถบบริเวณรอบพุทธคยาเนี่ยให้เป็นสมบัติของชาวพุทธหลังจากที่ได้ซื้อจาก ผู้คนที่เป็นเจ้าของเก่าเดิมแล้วก็ได้กลายเป็นสมบัติทางพระพุทธศาสนา และท่านธรรมปาละก็ได้อธิษฐานที่แท่นวัชระอาสน์นะครับ สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ว่าขอให้ข้าพเจ้ารีบตาย รีบตายแล้วก็ได้เกิดมาอีก และท่านบอกว่าท่านจะเกิดมาอีกสิบเอ็ดครั้ง นะ ท่านจะเกิดมาแล้วท่านจะมาเผยแผ่ธรรมะ แล้วท่านก็จะรีบตาย แล้วท่านก็จะรีบเกิดมาอีก ท่านจะเผยแผ่ธรรมะอีกนะคะ แต่ถ้าท่านแก่แล้วท่านไม่สามารถทำงานได้ ท่านบอกว่าขอให้ท่านน่ะรีบตายไป อย่าอยู่นาน และให้ท่านรีบเกิดมาอีก แล้วก็ขอให้ท่านได้มาบรรยายธรรมะเป็นคนแตกฉาน และท่านบอกว่าท่านจะเกิดมาที่นี่อีกสิบเอ็ดครั้ง และหลังจากนั้นท่านก็จะเดินทางไปสู่สถานที่ที่ท่านจะไม่มาที่นี่อีกนั่นเอง ดังนั้นสถานที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นด้วย ด้วยความตั้งใจขององค์พระธรรมปาละนะคะ ชาวศรีลังกา จนทำให้เราได้เห็นว่าความงามสุนทรียะของ จุดศูนย์กลางของศาสนาพุทธ คือสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยนะมันมีความงามอย่างไร แล้วทำไมคนทั่วโลกจึงเดินทางไปที่นั่น เพราะมีอิทธิพลอย่างไรนะคะ มีอิทธิพลอย่างไรในการดำเนินชีวิต เพราะอย่าลืมว่าคนที่ไปที่นี่ล้วนแล้วแต่เป็นคนมีปัญหาทั้งนั้น เนี่ยเป็นคนมีปัญหาทางนั้นในที่ถือดอกไม้ดอกบัวเนี่ยยังคล้องอยู่ในทุกข์ทั้งนั้น เพราะมีความเชื่อว่าเมื่อไปกราบไหว้สักการะบูชาแล้วตนเองจะได้ชีวิตใหม่กลับมา ดังนั้นศิลปะเหล่านี้เองมันจึงมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตและการพัฒนาจิตนั่นเองนะคะ ดังนั้นการสร้างทัศนคติหรือการสร้างทัศนศิลป์หรือการสร้างสถาปัตยกรรมเหล่านี้ในบริเวณพื้นที่สำคัญนั้น มันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อจิตใจมนุษย์นะคะ ที่ยอมรับนับถือในคำสอนของพระพุทธเจ้าได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์เห็นไหมคะ อันนี้เป็นจุดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้